านกาชาด
วันกาชาดหนึ่งร้อยปีค่ะ ซึ่งสภากาชาดไทยค่ะ ก็ได้เชิญชวนชาวไทยทุกคนเลยนะคะเข้าร่วมจัดงานวันกาชาดหนึ่งร้อยปี
อืม
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ภายใต้แนวคิดที่ว่ารื่นรมสุขหรือดีณที่แห่งการให้
อืม
เข้าจัดตั้งแต่วันที่แปดวันนี้เป็นวันแรกนะคะพี่บ่าวเกลียงจนถึงวันที่สิบแปดธันวาคมเลยค่ะ
ครับ
สิบเอ็ดวันเลยนะคะ
โอ้แปดถึงสิบแปดตุลาคมนะสวนลุมพินีนะครับสามารถเข้าร่วมมันกันได้ตั้งแต่งานนี้เปิดกันอู้นี่นี่พังงานนะเปิดกันตั้งแต่เวลา
ใช่ค่ะ ที่ ใช่ค่ะ
สิบเอ็ดโมงกลางวันนะครับจนถึง ยี่สิบสองนาฬิกากลางคืน
ค่ะ
ในปีนี้เนี่ยเนี่ยสภากาชาดไทยก็ชวนนุ่งโจง
นุ่งโจงห่มไทยค่ะ
นุ่งนุ่งโจงห่มไทย
เพื่อที่จะเข้ากับธีมงานวันกาชาดที่เขากำหนดไว้นั่นเอง
ใส่ ใส่อะไรที่เป็น อ่าเขาเรียก อ๋อแบบโบราณโบราณนะเนี่ย
ค่ะ คนที่อยู่กรุงเทพเนี่ยก็สามารถไปร่วมงานได้นะคะแต่ว่าที่ต่างจังหวัดเองค่ะ
อืม
ถ้าว่าไม่ได้ไปตอนนี้ทางสภากาชาดไทยเขามีแพลตแพลตฟอร์มออนไลน์ค่ะพี่บ่าวเกลี้ยงที่จะสามารถเข้าร่วมงานได้ไปที่เว็บไซต์
อืม
Red Cross Fair นะคะ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
อ่า
และก็วันนี้พิเศษค่ะ สามารถรับชมการถ่ายทอดสดได้นะคะ โดยสภากาชาดไทยค่ะ ได้รับพระมหากรุณาธิคุณ จากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีค่ะ เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดงานวันกาชาดหนึ่งร้อยปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก
อืม
ที่สวนลุมพินีกรุงเทพมหานครนะคะ โดยสามารถติดตามได้ผ่านทางเพจ NBT ทู เอช ดี หรือว่าเพจ Facebook NBT South หมายเลข สิบเอ็ด ของเรากันตั้งแต่เวลา ห้าสิบเจ็ดนาฬิกาค่ะจนถึง
อืม
หกโมงเย็น หกโมงครึ่งนั่นเองค่ะ
อืม นะนะครับอ้าวเรื่องงานกาชาดนะครับก็ไปรวมกันได้นะจากส่วนกลางกรุงเทพมหานครแต่ถ้าใครอยู่บ้านเราไปออนไลน์เหมือนกันน้องริบบิ้นบอกมาแต่เดียว
ค่ะ